บ่ห่างไกล จากฐานจุดนะครับแท่นอัดขึ้นสูงสูงลงซาซา ได้เงินใส่ซองผ้าป่ากลับบ้านหลายๆธงแดงลงธงเขียวขึ้นขอทีมงานจงโชคดีโชคหมาน เรียบร้อยพอทั้งนั้น ขอทีมงานจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป ไปลงมา เสียงที่นี่เลย
ขึ้นไว้โอ้ยควรไรกบบาน รับได้บ่
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย